สวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่เราอยู่ที่ไหนคะท่านอาจารย์
อยู่แถวกรมอู่ทหารเรือค่ะ
ค่ะมาทำอะไรคะ
มาส่องทหารเรือค่ะ
<laughs> มาสอบทหารเรือ
ทหารเรือหล่อบอกต่อด้วย
ไม่ ไม่สอบทหารเรือนะคะ แต่ท่านอาจจะสอบทหารเรือนะ
ตอนนี้ยาทหารเรือ
ยังเป็นทหารเรือเหรอคะ
ทหารเรือ
ทหารเรือค่ะ
เรือทหารครับ
เรามานี่เลยค่ะเพื่อนๆมนต์นมสดนะคะ พุทธศักราชหนึ่งพันเก้าไอ้คริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่นั้นตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงณปัจจุบัน หนึ่งพัน ไม่ใช่ สองพันยี่สิบสี่ นะเพื่อนๆ กี่ปีได้แล้วคะเนี่ยดูเพื่อนๆอ่าโอเค เราเข้ามานะคะ ยังมนนมสดนะ มา ซึ่งท่านอาจารย์ดรสันคมก็จะเลี้ยงอีกแล้วนะ
มารีไปหาที่ซี
โห โอ้โห ที่ เนี่ยอะไรข้างหน้า
ต้องต่อคิวเหรอ
ต้องต่อคิว
ต้องต่อคิว เยอะมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดู
นี่ไงก็นั่งระแวกระแวกแถวนี้ก็ได้นี่
อ่ะก็มาช่วยกันสั่งก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นตรงสวนอะไรเงี้ย
เออ แล้วซูซี่ไปนั่งจองกันไหม
เออตูไปนั่งจองนู้นก่อน สวนข้างนอกอ่ะ
ซูซี่กินอะไร
ตูเอาอะไร
น้ำเอาน้ำ
นมชมพูค่ะ
เอาขนมปังอ่ะ
เอาชาเย็นดีกว่า ขนมปังนึ่งสังขยา
เออกินด้วยกัน
สีอะไรสังขยาสีอะไร
โอเคค่ะอุ้ยเพื่อนคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเรารอสั่งก่อนูนะ
นมชมพ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราต่อคิวก็ใกล้จะถึงเอ่อคิวที่เราสั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ้ยกูตอนแรกกูว่ากูจะสั่งชามะนาวนะกับหรือไม่ก็อัญชันมะนาวแต่ว่าเห็นเมนูเขาออกมาใหม่ค่ะเป็น tropical punch นะน่าลองเดี๋ยวเราลองสั่งไอ้นี่กินดีกว่ามาดูของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์กำลังทำอะไรคะ เพื่อนๆอันนี้คือที่กุมารีนะถ่ายให้กับท่านอาจารย์นะท่านกำลังกำลังจะแต่งอยู่ สี่สิบแปด แอปนะคะใช้กระบวนการถึง สี่สิบแปด ขั้นตอน
เมื่อกี้ตู้เอาอะไรนะ นมชมพ
นมเดนมชมูพู
สอง ทานนี่ อ่ะไป
น้ำพันตัวนี้หนึ่งกุมารีสั่งอันนี้ เพื่อนๆดูเขามีสังขยาสองขีด
นมชมพูสองเอ่อขนมปังสังขยาสีเขียว หนึ่งชุดแล้วก็
เป็นทานนี่กลับบ้าน
ทานนี่แล้วก็เนยนม แมวน้ำตาลเนาะเนยนมสองแผ่น เล่าอะไรอีกไหม
เอาน้ำตาลแผ่นหนึ่ง
อะไร
อยากกินน้ำตาลด้วยใส่แผ่น
ไหนบอกไปกินน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลแผ่นหนึ่งแล้วก็เอาซุปข้าวโพดแผ่นหนึ่ง
นิดนึง แล้วก็นี่ด้วย Tropical Punch แก้วหนึ่ง
จำได้ไหมเนี่ย
ตัวตีซุปเปอร์โพดหมด
อะไรนะ
ซุปเปอร์โพดหมด
ซุปข้าวโพดหมดแล้วเหรอ เอาเป็นอะไรดีอะ
เนยถั่วก็ได้เอ้ยหมด ก็เหลือเนยช็อกโกแลต
ไม่มีอะไรอ่ะ
นึ่งเขียวจานจะนึ่งเขียวจาน
ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นเนยน้ำตาลเป็นสอง
อย่างละสองนะ
เนยนมสอง
นุ่มได้ละสองใส่จานจะนุ่มได้ละสองใส่จาน เครื่องดื่มที่เป็นนมแดงสองแก้วนะครับ
นมชมพูสองแก้วแล้วก็ไอ้นี่หนึ่งทอปิคอล สังขยาด้วยนะ
จำได้ใช่ไหมน่ะไอที่ต่างๆ แต่เขามืออาชีพนี่เพื่อนๆมีพุดดิ้งด้วยนะ พุดดิ้งของมนต์นมสด นมสด เฮ้ย สวัสดิการข้าราชการรับส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดิการอะไร
เพียงแต่งเครื่องแบบหรือแสดงบัตรประจำตัว
เอาใช่ดีเอามาเปล่า
เดี๋ยวจะมาทำใหม่ที่นี่ อุ๊ยจะมาทำใหม่อยู่สำนักงานพระราชจังหวัดชลบุรีบัตรข้าราชการ
แล้วลดสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย
เออ ใช่ใช่ลดสิบเปอร์เซ็นต์มีแต่กูของกูต้องทำใหม่แต่ของมึง
ทำไมอ่ะ
ของกูมันย้ายบ่อยแล้วมันหาย เพื่อนค่ะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวท่านอาจารย์ เราจะได้แหละ ลดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงบัตรประจำตัวลดสิบเปอร์เซ็นต์ สังคมจัดใหม่ นั่นไงพันช์เขากำลังทำให้เราอยู่ อ่านี่ไงของเรา
อันนี้ไม่ลดลดป่ะบัตรประชาชนข้าราชการ
พี่ติแบบนี้ลดไหม เดี๋ยวสักครู่ พี่ติแบบนี้ลดไหม เขาบอกว่าเป็นบัตรราชการ
เอาทบเท่านั้นเหรอกุมารี
อ๋อเป็นของทหารเท่านั้น
อันนี้เห็นเกียรติจากราชการ
เออ อ๋อนี่ไงทอเขียนอยู่แต่ทอรอจุดแล้วก็ไม่รู้เนาะว่ามันทอรอ ทหารของทหารเรือเท่านั้น
สามร้อยสามสิบห้าบาทครับ
สแกน
อุ้ยหอมมากเลยเพื่อนๆแล้วก็ไม่หวานมาก
เอากุมารีถือไปสิ
อร่อยมากเลย มาแล้วนะคะของเรา
หมดหมดไหมเนี่ย
โอ้โหเพียบ พี่พี่ไม่มีถาดใหญ่เหรอ
ตรงนี้อ่ะพี่
เออนั่นไงมีอยู่ถาดใหญ่พระคมหยิบมันดิ
พอแล้วครับ
ครับผม
อืม ถือไม่หมดนั่นหลอดอ่ะ เอาไปก่อนกล้องก็เอากล้องวางสิ
นี่นี่ ไม่ได้ต้องคอนเทนต์ หมดสิต้องหมด
หลอดอีกอันมีเปล่า
นี่นี่หยิบให้หน่อย
นี่หลอดน้ำตาลค่ะ
เอาเปิดให้หน่อยจ้า
ไหนอ่ะ It's close.
ไม่ได้นะต้องถ่ายก่อน สมมุติว่าสะดุดล้ม
อยู่นี่
นั่งไหนจ๊ะ
Where is
นี่เลยแม่
ไม่ได้นะเราต้องทำคอนเทนต์
เราสามารถไปยกเก้าอี้ตรงโน้นมาได้เลย
นี่อ๋อ ต้องมาถ่ายด้านนี้สิ อันนี้มันจะเห็น
ไม่อันนี้วิดีโอ
มันจะเห็นนี่นะ ต้องมาถ่ายตรงนี้ ฝั่งนี้
ก็วิดีโอแบบประมาณว่านั่งกิน enjoy แบบมีความสุขสนุกสนาน
เหมือนเอ่อ คารันเหรอ
อะไรนะคัลแลนใช่
คารันเหรอ
อาจารย์แต่ว่าขามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ ไอตัวสามเหลี่ยม เดี๋ยวนะพิงพิงได้พิงได้ โอเคประมาณนี้น้องปล่อยสิ
ตรงนี้ลมใช่ไหม
โอ้น้อง
ลำบากเนาะกินแต่ละที
ไม่ขา
อาจอยู่ในนี้ได้ไหม
ได้อยู่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพิงนี่แหละ
นี่เลย
เออพิงตรงนี้แหละ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนขาใหม่แล้ว
มีเชือกไหมเอาเชือก
ไม่เป็นไรพิงได้พิงได้ เออให้ตรงนี้ก็ได้พิง ได้ไหม
เออ ดูมุมกล้องสิ
ใกล้เกินอะไร ขาตั้งยังไงตั้งไม่ได้
มันอ่อน
เชิญค่ะ
เราต้องให้เห็นแบรนด์ของเขาสิ
อะไรอีกอะ
ทำไมแบรนด์นี้ถึงขึ้นชื่อแตกต่างจากร้านอื่นอย่างไร เขาทำเร็วมากเลยเนาะ
เร็วอะไร
ต้องมีอันนี้ด้วย
เปิดเพลงเหรอ
นี่ไงอย่างไรก็เห็นกันสามคนแล้วเห็นปะ
อันนี้ของใครคะ
แบบว่า enjoy
ได้หมด
สวัสดีค่ะ ซื้อรางวัลกับคุณยายหน่อยไหมคะสักคู่หนึ่งค่ะ
สนใจไหมคะ
ช่วยคุณยายสักคู่หนึ่งเถอะ
คุณยาย
อืมอะไรก็ได้
เลขอะไรหยิบให้หน่อย
กุมารี ผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลข
หยิบเลยค่ะตรงนี้
ไม่เท่าไหร่เลย
แม่หมอกูมีเลขอะไรดีแม่หมอ
นี่คุณยายช่วยค่ะต้องค่ะ
ไม่มีเลขที่โดนเลยอ่ะ
เออช่วยคุณยายเดี๋ยวมันจะถูกจะถูกเอง
อ่ะสมาคมมีใบนี้สมาคม
อะไรคู่เท่าไหร่
โอนได้
คู่เท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อคู่ละเท่าไหร่คู่ละราคานี้
โอ้ คิดว่าสองร้อย
เอ๊ะให้ยายไปเถอะ
สมาคมซื้อให้คุณยายหน่อย
ซื้อแล้วเหรอ
เอาสมาคมคุ้มนะ
สิบ
คุณยาย
สิบสองล้าน
อันแรกกันคุณยายถ่ายรูปให้พวกเรา
อันนี้อะไร
อ่านี่ไงไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้เหมือนกันเปล่า
นี่ชื่อลูกอันนี้ชื่อหลาน
อ้าวเหรออ้าวทำไมอ่ะ
คิว
ทำไมไม่ให้ลูกอ่ะ
ลูกหักหัวคิวเหรอคะ
แล้วพอถ่ายเสร็จคุณยายถ่ายรูป
สองตัวถ่ายรูปค่ะ
แลกกันค่ะแลกกัน ผลประโยชน์ต่างตอบแทน
แววเหรอ ยายแวว
แววแสงเขียว
คุณยายแวว
ค่ะเอาเอาทุกมุมเลยค่ะเอาแนวนอนนะคะ
เอาไปแล้วนะยายไปแล้วนะ
ค่ะ อ่ะอะไรมันมาที่ยาย
อ๋องั้นผู้หญิงก่อนผู้หญิงก่อน
มาที่ยาย
อ้าวตั้งท่านะคะ
ชนแก้วค่ะ
สอนแก้ว
หนึ่งสอง ได้เห็นเท้าด้วยโอเคหนึ่งสองสาม action โอเค
อ่ะมุมมุมมุมนี้ด้วยค่ะ
ค่าถ่ายรูปยายแพงนะ
<laughs>
มันติดไหมอ่ะทำไมมันไม่มีแป๊กไว้เลย
อ๋อเออลืม
ยายกดตรงไหน
ไม่ยังไม่ติดค่ะ
เอาแล้วทำไมมันไม่มีให้ยายกดตรงกลาง
แอคตลอด
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
กล้องอะไรเนี่ย
ถึงว่าทำไมกล้องมันไม่ไม่มีแป๊กเฟิร์
กล้องมันไม่ดี
คุณยายไม่แปลเลยเอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เออ
อ่าอย่างนี้ติด
โอเคเอาอีกค่ะหลายๆมุมเลยมุม ที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งนะยาย
รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ได้ โอเค หยิบค่ะทางนี้ค่ะ
เอามุมนี้ค่ะมุมนี้
ลายรางวัลที่หนึ่งยายขายอยู่แถวนี้เปล่า
เออยายไม่จำอ่ะ <laughs> แล้วหนูมาฝากรางวัลที่หนึ่งมาฝากไม้นมสดแล้วกัน ติดไหม
ติดไหมอ่ะ
ติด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 เนี่ย ใช่ปะ
ติดติดติด
โอเคนะ สวยนะ
สวย
คนสวยทำยังไงก็สวยตลอด
ขอบคุณค่ะ
ครับ อากาศดีนะข้างนอก
กินยังไงอ่ะ
คนกินค่ะ
นะ
กินไงอ่ะ
นอนก็ได้ค่ะนอนกิน
<laughs>
เหมือนเรายังไม่เคยกินอะไรมาก่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนค่ะเอออะไรนะมีเอ่อ
ขนมปังนมเนยน้ำตาล
ขนมปังอะไรบ้างคะ ไอ้อาจารย์บอกมีขนมอะไรบ้างคะ
มีขนมปังปิ้งค่ะ เนยน้ำตาล แล้วก็เนยเอ่อนมข้นหวานนะคะแล้วเรามีขนมปังนึ่งสังขยาด้วยค่ะ
อืม
ของมนนมสดนะคะ
โอ้น่าทานมากๆเลย
อร่อยมากค่ะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกสี่แล้วค่ะ
ค่ะถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วคะพอดีตกเลข
เป็นเจ้าดัง ประมาณหกสิบปีแล้วค่ะ
อู้ สุดยอดเลยท่านอาจารย์บอกได้ไหมว่าทำไมเขาถึงได้โด่งดังเป็นร้านคือความจริงมีร้านแบบเนี้ยเยอะมากขนมปังแบบเนี้ยเยอะมากแต่ทำไมร้านนี้ถึง
เป็นเจ้าเก่าแก่ค่ะเขามีสาขาดั้งเดิมอยู่ที่เสาชิงช้าค่ะ
อืม อ๋อ
อืมแล้วก็ได้รับความนิยมมากนะคะ ก็เลยขยายสาขาไปยังที่ต่างๆ ที่เชียงใหม่ก็มีนะคะมนนมสดที่สาขานิมมานเหมินค่ะ
อ๋อ เหรอ
ถ้าใครไปเที่ยวเชียงใหม่ก็สามารถไปชมและไปชิมได้ค่ะ
เลิศมากค่ะให้อาจารย์ลองชิมให้ดูหน่อยนะคะเป็นไงอันนี้คือแบบว่าปังนึ่งใช่ไหมคะ
ดิบค่ะ
ขนมปังนึ่งสังขยาค่ะ สังขยาเขาเข้มข้นมาก ดูสิคะ
ค่ะเข้มข้นมากเลยนะคะเป็นไงคะท่านอาจารย์
อร่อย
<laughs> อร่อยมากค่ะรสชาติเป็นยังไงคะ
หวานนิดๆกำลังดีค่ะไม่หวานมาก
อืมห หอมกลิ่นใบเตยไหมคะได้กลิ่นใบเตย
หอมใบเตยค่ะ เข้มข้น
เข้มข้นเป็นไงคะท่านอาจารย์
นัว
นัว
อืม
เน้นความนัว
แล้วขนมปังปิ้งล่ะคะเป็นยังไง
แล้วขนมปังปิ้งเป็นอย่างไรบ้างคะ
กรอบอร่อย
รีวิวสิคะรีวิว
กรอบเหมือนปลาทอดน้ำปลาเลยค่ะ
<laughs>
กรอบฟูไหมคะ
กรอบฟู
กอโฟนะคะเราชอบกินอะไรไม่ชอบกินของค่ะเราชอบกินอะไรอยู่ตรงกลางนะเราขอจิ้มอยู่ตรงกลาง
เอ้าทำไมล่ะ
นี่นะ เพื่อนๆดูสิอันนี้เคยนมเนยนมน้ำตาลคิดถึงตอนอยู่สมัยมหาวิทยาลัยใบแรกค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนเย็นนี่คือเอ่ออะไรนะก็จะแบบว่ามีไปกินกับเอ่อพี่เทคพี่เทคน้องเทคบางทีเราก็ถูก
มหาวิทยาลัยไปแล้ว
take off <laughs> ใช่ไหมคะหรือเราจะถูก take
แล้วถูกออฟค่ะ
อืมอ๋อ อืม นมข้นหวานหวานฉ่ำมากเลยนะคะเพื่อนๆกินทุกวันนี้ถึงเข้าอ่ะถึงตัดขาได้นะคะ
เข้า ไอ ซี ยู ค่ะ
<laughs> อะไรอยู่นะ
คุณกูลองชิมขนมปังนึ่งสังขยาดูค่ะ
ขนมปังนึ่งสังขยานะเนี่ยมีความแบบว่า
นุ่มค่ะ
นมค่ะเราจิ้มลงไปเราคิดว่าเรากำลังจิ้มสำลีอยู่นะคะเพื่อนๆจิ้มกับสังขยา
จริงเหรอคะ
กลิ่นใบเตยค่ะ อืมเนื้อขนมปังอ่ะ มีความแบบว่าอุ่นมีละอุของไออุ่นนิดๆมันออกมาจากว่าเออตึงตึงนุ่ง
คล้ายๆเอ็นอุ่นๆไหมคะ
<laughs>
ยังเหมือนอบอุ่นเหมือนในอ้อมกอดเลยค่ะ
อ๋อใช่ แล้วก็แบบว่าจิ้มลงไปอ่ะซึ่งสังขยาเนี่ย
ดิบเขาเรียกว่าดิบค่ะ
หวานไม่มากค่ะเอาดิบลงไป
ต้องเป็นการดิบเป็นการดิบ
เป็นไงคะ
ดิบแล้วนะคะ
ได้แล้วเป็นไง <laughs> ลิ้นยาวมาก
ลิ้นยาวมาก
นะเพื่อนๆหลังจากที่บอกไออุ่นลงไปแบบว่ามันก็เข้ากันเข้ากันดีค่ะกับเนื้อของสังอย่างสังขยาซึ่งเขาจะมีความเนียนละมุน
หอม
เออหอมกลิ่นใบเตย
ใช่ค่ะ
กลิ่นใบเตยมาทีนี้เรามาลองดูไอตัวนี้ที่แบบว่าไม่ได้ใส่ นม เป็นเนยน้ำตาลเป็นไงคะ เรามาลองดู นี่นะแบบเขาทำเร็วมากอะสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยอะ อืม อืม กรอบขอบนะคะไม่ใช่กรอบนอกนะ <laughs> หอมกรอบขอบค่ะแต่ว่าแล้วก็นุ่มใน
กรอบกรอบ
แล้วก็มีความกรุบๆนะคะของตัวเกล็ดน้ำตาล
รสชาติเหมือนเชียงใหม่ไหมคะ
ใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียงค่ะ
เขามีความเป็นมาตรฐาน
อืม
อืม
เป็นความกรุบๆเว้ยอันนี้เรากลับชอบอันนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่ชอบหวานมาก
หวานหอม
อืมหวานหอมเนย
หอมเนย
จริงเหรอคะ
แล้วก็แบบว่าหอมกลิ่นไหม้
ก็ไปตามขนมปังไหมสิคะ
ของขนมปัง <laughs> ใช่ เนี่ยอร่อยมากๆอืม พอกินอย่างนี้รู้สึกแบบอุ้ยรู้สึกแฝดฝืดคอนะคะ <laughs> ต้องจิบน้ำจิบน้ำพัน
ต้องจิบน้ำนิดนึง
tropical punch ตามนิดนึงค่ะ อืม น้ำพันก็มีความกลิ่นหอมของพันช์แล้วก็ อืม
รู้สึก fresh ไหมคะ
fresh ใช่ค่ะรู้สึก fresh กินเหมือน
Freshman
น้ำส้มผสม น้ำส้มให้รู้ความรู้สึก fresh ของน้ำผลไม้ มีความอมเปรี้ยว
น้ำส้มจาก จากไหนคะส้ม
ส้มน่าอำเภอฝางหรือ
ส้มจีน
อำเภอ
เปล่าคะ
ส้มจีนหรือเปล่าคะ
เราต้องอุดหนุน product ของคนไทย
ใช่ค่ะ
ของประเทศไทย
ทำไมอ่ะ
เธอกินไทยไทยไทยเจริญค่ะ
ใช่ไทยไทยกินไทยใช้ไทยเจริญเราจะไม่อยากให้มีแบบทัวร์ศูนย์เหรียญเข้ามา เอ่อ ให้อาจารย์เล่าถึงบรรยากาศเอ่อบริเวณเอ่อประตูกำแพงเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะนกพิราบยังบินโบยบินไปถ่ายรูปได้ปกติไหมคะ
ก็ยังคงมีนกพิราบอยู่ค่ะใคร
ค่ะมีคนไปไล่ไม่ให้มีคนไล่ให้ไหมคะเวลาเราจะถ่ายรูป
ก็ยังคงมีอยู่ค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่ก็คือว่าถ้านักท่องเที่ยวไปก็คือ ยังมั่นใจในความปลอดภัยอยู่ใช่ไหมคะถึงแม้เราจะแบบว่าอยู่กับนกพิราบ
ก็อยู่ห่าง ๆ หน่อยก็ดีค่ะ
อยู่ห่างๆหน่อย
นกพิราบเป็นพาหะนำโรคมา <chuckles>
<laughs>
ถ้าไปใกล้อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ อยู่ไกล
อืม
ๆ ถ่ายรูปสวย ๆค่ะ
อ่ะ
<chuckles>
เคยไปถ่ายไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ท่านอาจารย์ถนนคนเดินมีทุกวันไหนคะถนนคนเดินวัวลาย
ถนนคนเดินวัวลายมีวันเสาร์ค่ะ ถนนคนเดินที่วัดพระสิงห์จะมีวันอาทิตย์นะคะ
อ๋อตั้งแต่กี่โมง
อยากให้ไปชิมไปชมนะคะ อาหารพื้นเมืองเนาะ สินค้าของฝากจากพี่น้องชาวเหนือนะคะ แล้วก็ เอ่อ ของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ มากมายเนาะ
อาจารย์ฝากอูเป็นภาษาเหนือหน่อยได้ไหมคะ อูคำเมือง
มาแอ่วตี้เจียงใหม่ มาม่วนอกม่วนใจนะเจ้า สวัสดีเจ้า
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะน้องๆนิสิตที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะถ้าน้องๆสนใจนี่คือเข้ามาเรียนกับท่านอาจารย์ได้ที่คณะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
สาขาวิชา
สารสนเทศศาสตร์ค่ะ
เอ่อมีหลายท่านถามว่าสารสนเทศนี่คือจบไปทำอะไรได้บ้างคะ
ทำงานทุกอย่างในองค์กรค่ะ ที่เกี่ยวกับข้อมูลและสารสนเทศนะคะ ทุกหน่วยงานมีข้อมูลสารสนเทศให้เราจัดการค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้อย่างไรให้เป็นประโยชน์ในองค์กรค่ะ
โหสุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วแล้วต่อไปท่านอาจารย์ก็จะได้เลื่อนสู่ตำแหน่งเป็นท่านอธิการบดี
ยังค่ะ
เร็วๆนี้ <laughs> ซึ่งภารกิจหน้าที่ของท่านอธิการบดีนี่ก็มิใช่น้อยๆนะ
ยัง ใช่ค่ะ ต้องนี่เลยค่ะ ปรึกษาอาจารย์สรคมค่ะ ว่าเขา
ค่ะ
มีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ทำไมคะ อาที่หลายอย่างเลยค่ะก็ไม่ทราบว่าทางเอ่อพัฒนาชุมชนของจังหวัดชลบุรีมีโปรเจกต์อะไรที่จะทำร่วมกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะก็มีเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวนักวิชาการก็จะต้องเขียนของงบประมาณสนับสนุนโครงการไปอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับพัฒนาชุมชนเนาะเราก็จะหลากหลายแบบเป็นสหวิทยาการต่างๆตอนนี้เราก็จะมีโครงการทางด้านอารยะเกษตรค่ะเมื่อก่อนเราจะเป็นแบบว่าโอท็อปนวัตวิถีใช่ไหมคะนวัตก็คือมาจากนวัตกรรมนะคะวิถีในรูปแบบใหม่ๆ ปัจจุบันก็คือโคกหนองนาเนี่ยจะไม่เป็นแบบเดิมอีกต่อไปเราก็จะมีแบบนานาอารยะเข้ามาเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วเรื่องภูมิปัญญาในท้องถิ่นมีไหมคะ?
<chuckles> ใช่ใช่ เราก็จะต้องเช่นเดียวกันค่ะ เราต้องมีการจัดการข้อมูล จัดการสารสนเทศของภูมิปัญญาที่มีอยู่ในท้องถิ่นอันมหาศาลทำอย่างไรถึงจะได้เรียกใช้กันแล้วก็ค้นค้นคืนเขาเรียกค้นคืนใช่ไหมสารสนเทศภูมิปัญญา เพราะว่าเพื่อจะถอดบทเรียนถอดความรู้ให้กับประชาชนหรือบุคคลที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาสืบค้นข้อมูลตรงนี้ได้ง่าย และเกิดประโยชน์เอาไปประยุกต์ใช้
เหมือน
ในในอนาคตเลยค่ะ
เหมือนเรื่องปราสาทผึ้งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมัน เหมือนปราสาทพืชสวัสดิ์ของจังหวัดสกลนครในช่วงออกพรรษานะคะ ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาลเลยค่ะ
เป็นประเพณีที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ที่สามารถเผยแพร่นะคะ ไปยังพี่น้องทั่วโลกให้ได้มารับชมกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาถึงตรงนี้ เราก็มีความภาคภูมิอกภูมิใจวันนี้เราก็ได้มา เออเขาเรียกอะไรแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็องค์ความรู้ทางด้านวิชาการเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะ
ค่ะ
<laughs> บนสภากาแฟ อันนี้สภาน้ำพันช์
ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะคะ ก็ขอให้กดไลค์ค่ะกดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ subscribe
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟรี <laughs>